CookieLand Shop เพจบริการเติมเกม FC Mobile ราคาถูกรวดเร็วทันใจปลอดภัย 100% ไม่ต้องกลัวโดนแบนหรือโดนโกง เพราะทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยครับ เอาละครับผมก็สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม ในวันนี้ก็ตามระบบคลิปนะเราจะมาทำ ฟลูทีมอินเตอร์มิลานกันนะครับ ด้วยความที่ทำ AC มิลานไปแล้วนะก็เลยอยากจะทำทีมแบบ ขั้วบวกขั้วลบกันบ้างนะเหมือนแมนยูลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรอัลมาดริดว่าบาร์ซ่าเนี่ยประมาณนั้นเลยก็เลยจัดอีกทีมหนึ่งนะก็คืออินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับเผื่อใครเป็นแฟนอินเตอร์มิลานเนาะแล้วแบบอยากจะจัดฟลูทีมนะก็สามารถดูคลิปนี้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการจัดทีมก็แล้วกันนะครับหรือว่าใครอยากจะจัดทีมสักทีมหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าทีมอะไรก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้อีกเหมือนกันนะครับผม นักเตะของเรานะ เดี๋ยวผมคัดมาแล้วแหละดูตำแหน่งแรกครับก็คือ GK นะเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาหน้าเป้ากันเลยครับเพราะว่าหน้าเป้าของเราวิธีเด็ดก็คือ มาร์ติเนสแล้วก็โรนัลโด R9 นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอน โรนัลโด R9 เราต้องมีครับตัวนี้ตัวเก่งกองหน้า meta นะไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนก็ตาม ใครอยากจะ full อินเตอร์ก็ถ้ามีได้ก็ดีนะถ้าไม่มีก็ใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับ ส่วนอีกตัวก็คือมาร์ติเนสเองมาร์ติเนสเนี่ย ผมใช้เป็นร่างนี้นะเพราะว่า อยากจะใช้ร่างที่มันดีกว่านี้แหละแต่ว่างบเราคิดดูแล้วมันไม่พอนะครับ พอจัดร่างนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ ไม่เคยเล่นเหมือนกันไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่านะ ครับจัดไปก่อนเม็ดแดงนะ ตำแหน่งต่อไปก็คือ CAM ครับผมจัดเป็นบักโจ้นะครับผม ตอนแรกอยากจะใช้เป็นตัวนี้สไลเดอร์ สไลเดอร์ นี่อยากจะใช้นะเวอร์ชันนี้เลย แต่ว่าราคามันแรงนะครับราคามันค่อนข้างแรงเลยนะ ดูดิ อยากจะจัดสักเม็ดฟ้าเนี่ยมันก็แรงแล้วอ่ะ อยากใช้ร่างนี้ก็ ไม่ไหวนะครับดูจากค่าพลังแล้วก็ OVR แล้วไม่ไหว เลยจัดเป็นบักโจ้แทนก็แล้วกัน ใช้แก้ขัดไปก่อนนะ หรือว่าหากใครอยากใช้บักโจ้ก็จริงนะแต่ว่าให้ใช้บักโจ้เวอร์ชันร่างเรโทรน่าจะ work กว่านะครับเวอร์ชันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะสำหรับเวอร์ชันนี้ ส่วน CAM เนี่ยก็คือคาฮาโนกรูนะครับ ตัวนี้ ติดทีม มันเป็นแทบจะเป็น iconic ของอินเตอร์มิลานในยุคปัจจุบันแล้วนะครับ นึกถึงอินเตอร์เนี่ยผมนึกถึงคนนี้คนแรกเลยนะเพราะว่าเจอหน้าบ่อยมากเลยครับ คาโนกูจัดไปครับผมจัดเป็นเม็ดม่วงนะ เพราะว่าเราเอางบไปทุ่มกับกองหน้าแล้วนะครับ ส่วนตัวนึงก็คือวิเอล่าครับตัวนี้ก็คือ ไม่ใช่ก็คือก็เคยเล่นอินเตอร์มิลานเหมือนกันนะ ก็เลยจัดมาครับตอนแรกก็คิดเหมือนกันแหละแม่งไม่มีอินเตอร์มินักเตะอินเตอร์มิลานไม่มีตำนานเลยนะครับในพวกกองกลางนะแต่ว่าไปหารูปมาก็เจอโอเคก็จัดมาเลยก็แล้วกันนะ ส่วน CDM ครับผม ก็คือมัตติอุส <laughs> ตอนแรกก็ไม่ได้เอามัตติอุสเนี่ยไปเล่นเป็น CM นะแต่ว่าได้วิเอล่ามาก็เลยจัดมัตติอุสมาเล่น CDM แทนนะครับ ใช้เป็นร่างนี้นะครับร่าง TOTY นะ ราคาถูกแล้วก็ดีด้วยนะครับผม จะเป็นเม็ดม่วงไปก่อนนะ ดักไว้ครับ ถ้าเราจัดสุดเกินเนี่ยเดี๋ยวงบไม่เหลือถึงผู้รักษาประตูนะ ตำแหน่งต่อไปคือเซนเตอร์แบ็กครับผมเซนเตอร์แบ็กเนี่ยจะมีอยู่2ตัวที่ผมคิดออกก็คือบาสโตนี่แล้วก็โดลงบองนะครับ โดลงบองผมใช้เป็นเวอร์ชันนี้นะผมว่าก็ยังใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แต่ว่าจะไม่ได้เก่งเท่ากับเวอร์ชันใหม่นะ ก็ใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับด้วยงบของเราที่มีจำกัดนะเนาะ42 ล้านครับดักไป ส่วนตัวก็คือบาสโตนี่นะ ตัวนี้ก็ ไม่พูดอะไรมากก็ถือว่าเล่นได้แล้วก็เล่นดีนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นใครเล่นสักเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่ามันมีตัวอื่นที่เก่งกว่านะก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะ ตำแหน่งต่อไปก็คือแบ็กซ้ายนะครับใช้เป็นตัวนี้นะ ดีมาโครใช่ปะอ่านว่าดีมาโครไหม <laughs> ถ้าพูดไม่ถูกเลยก็ขออภัยนะครับเพราะว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก เคยเห็นหน้าแต่ไม่รู้จักนะครับจัดเป็นเม็ดม่วงนะร่างทีมชาติอิตาลีนะครับ40ไป โอเค ตำแหน่งต่อไปก็คือ RB ครับคนนี้ไม่มีไม่ได้นี่คือตำนานกันทีเดียวก็คือเซนตินั่นเองนะ ถ้าไม่มีนี่ มีโกรธแน่นอนนะ <laughs> เซนติเป็นตำนานของอินเตอร์มิลานนะครับมันต้องมีอยู่แล้วนะตัวนี้44 ล้านไป มันจะจัดสุดเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ได้นะครับงบเรามันไม่พอนะ ส่วนผู้รักษาประตู ก็คือซัมเมอร์ครับ ซัมเมอร์นี่ก็ต้องนะเป็นร่างนี้ ร่างที่ดีที่สุดของเขาน่าใช่นะถ้าได้หามานะครับจะเป็นเม็ดม่วงนะครับผม เฮ้ยเม็ดแดงใช่ไหมงบเราเหลือ78เหรอ เราก็จัดสุดเลยก็ได้นะตอนแรกกะว่าเอาเป็นเม็ดม่วงก็พอนะครับ ก็จัดไป78 ล้านนะครับ เอาสุดเลยครับผม เรียบร้อยครับผมเราก็ทำการสั่งซื้อนักเตะทั้งหมดแล้วนะรอแค่ได้ตัวนักเตะมาให้ครบนะครับเดี๋ยว ไปลองจัดทีมดูกันว่า overall จะอยู่ที่เท่าไหร่นะโอเคครับไปดูกันดีกว่าครับ และนั่นก็คือหน้าตานักเตะของเรานะครับผมที่ทำการจัดซื้อมาแล้วเอามาลงทีมแล้วหน้าตาก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ overall อยู่ที่ 101 นะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าอาจจะยังไม่สุดสักเท่าไหร่นะครับงบเรามีอยู่แค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะ full อินเตอร์ก็สามารถ ดูได้นะครับลองไปปรับแต่งกันดูก็ได้นะอย่างเช่นตำแหน่งของบักโจ้เนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับแนะนำให้เปลี่ยนเป็นสไลเดอร์หรือว่า บักเจอร์เอ้ยทุยบักโจ้ที่ เวอร์ชันได้ดีกว่านี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าทีมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะ มาเจอกันที่เกมแรกครับผมทีมเรา เจอกับทีมเขาโอ้โห โรนัลโดเขาก็มี ยาเมาก็มีวิเอล่าร่างเขาก็มี <laughs> ดูจากสภาพทีมแล้วแบบ นะ ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็เอา แล้วก็สู้เต็มที่นะ โดนตัดบอลก่อนเลย โอเคยังได้อยู่ครับ ถ้าเมื่อกี้เขาเลี้ยงไปต่อนี่น่าจะหลุดแล้วนะแต่ว่าเขาส่งเข้าในครับก็เลยดักบอลได้นะ เฮ้ยโอเค แทงไป บาโจ เฮ้ยยังได้อยู่ครับ อาโนกลู แล้วมาติเนส เรียบร้อยครับผม 1-0 อย่างไว 12 นาที เอาเรื่องจัด มาติเนสครับผม ไม่เคยเล่นนะอันนี้คือครั้งแรกเลยนะครับที่จับเล่นดู เมื่อกี้ก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมมันลงไปต่ำขนาดนั้นนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ก็ชื่นชมนะที่เข้ามาเติมเกมลุกได้ดีนะครับ ทำไปได้ประตูไป1ประตูนะ บุกมาเฮ้ยโหสวยครับ ไม่ถืออุดดีมากได้อยู่ โรนลโดโอ้โหโยกไม่ทันยังได้อยู่ ครับยังไงส่งไป โดนสกัดไว้ก่อนนะโอเค โอ้โหเข้าบอลแรงเกิน ฟาวเลยครับ โอ้โหมาแล้ว โดนแล้วแหละส่งเฮ้ย เฮ้ยได้ไงวะเนี่ย แทงส่วนครับ อานายวิ่งแล้ว ได้โอเคยังได้อยู่อ้าวโล่งแบบนี้ อานายพาทัวร์ครับ ไม่น่าเหลือนะจังหวะนี้ แล้วยิงโอ้โห 2-0 เอี่ยวตัวยิงด้วยนะไม่ยิงด้วยซ้ายนะประเด็นอะ 2-0 ครับ จากโรโดอานายของเรา ดูครับ แหมแล้วเอี้ยวยิงด้วยขวาแล้วนะ ตอนแรกก็ว่าจะปั่นโค้งด้วยซ้ายนะครับ เอาจัดลูกนี้ ออกครับผมเรียบร้อยฮะเกมนี้ จังหวะนี้โห เดี๋ยวเฮ้ยสวย โอ้โหแล้วเข้าทางอีก เฮ้ย ตามหน่อยตามหน่อยเพื่อน แล้วมันผ่านบอลง่ายจังวะ ตัวเราก็ช้าๆหน่อยนะ เฮ้ยสวยครับ บักโจ้แล้วอานายวิ่งไงเฮ้ยแล้วแหลกอะไรวะเนี่ย ยังได้อยู่ สู้ มีมาร์ติเนสครับเรียบร้อยไง หลุดมาแบบนี้ด้านหน้าคู่ ลูกนี้นิ่มๆครับจัดไปก่อน1ประตู มาร์ติเนสอีกแล้ว โอ้เขาเอาผู้รักษาประตูออกมาอย่างนี้คือหวานเจี๊ยบเลยนะครับ และแหลกเหลือเกิน อะไรวะเนี่ย เครื่องผมร้อนด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะเครื่องร้อนหรือเปล่านะครับ ลูกนี้ ไม่ทันว่ะอย่างน้อยก็ออกเขานะไม่ได้ออกเรา โอกาสของเรามาแล้วครับผม อุ้ย ส่งบอลใกล้จังวะ เมื่อกี้เล็งส่งไกลนะครับส่งใกล้ตรงนั้น โหมักโจ้ไม่ทันด้วยเราส่งบอลเร็วเกินนะจังหวะเราเร็วเกินนะครับเมื่อกี้ ปาดหน้าไปเลย โอ้ย เหมือนเกมเอ้ยกำลังจะบ่นเลยแต่ว่าดักสวยครับ เหมือนเกมรับเราไม่ค่อยประกบตัวสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ยังได้อยู่ครับโชคดี บักโจ้ตอกส้นมาแล้ว ยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟ เปิดมา โหม่งไม่ได้เลยนะ เปิดไม่ถึงด้วยนะครับโดนสกัดก่อน แล้วเขามาไง ออนทัวร์เหมือนกันหรือเปล่าจะออนทัวร์หรือเปล่า เฮ้ยหลุดปะเนี่ย สวยครับสวย เราทัน เฮ้ย เฮ้ย โอเคฟาว เราได้ใช่ไหมอ๋อโอเคนึกว่าเราเสียฟาวนะครับ อ่ะส่งไป ชิง สวย แล้วโอ้โหส่งพลาดเฮ้ยยังได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ทัน แล้วมาลูกนี้ เปิดมาโอ้โห โล่งๆอย่างนี้เอ้ยสวยยังเซฟได้อยู่ อุ้ย เอาครับผู้รักษาประตูเราก็เอาเรื่องนะไม่ได้ง่ายนะขนาดนั้นนะครับ ถือว่าใช้ได้สำหรับซัมเมอร์ เรียกว่าซัมเมอร์มั้ง <laughs> เกมลุกจังหวะนี้อ้าวอาร์ไนออนทัวร์ ส่งติดเอ้ายังได้อยู่แล้ว เรียบร้อยครับ คู่หูคู่นี้เอาเรื่องจัดยิงกันไปคนละเม็ด ตั้งแต่เกมที่แล้วเกมนี้ก็ยิงอีก ไม่น่าเชื่อว่าจังหวะนี้เราจะได้บอลด้วยซ้ำนะ <laughs> ยืนเวอร์กันหมดเลยนะครับ เรียบร้อยครับเช่นเคยเกมนี้ออกอีกแล้ว มาดูกันนะครับว่าเกมนี้ ฝั่งตรงข้ามจะออกอีกหรือเปล่านะ คงไม่น่าหรอกมั้งเมื่อกี้มัน ฟุกนะครับ <laughs> โอเค โดดดักได้แทงมาลูกนี้ โอ้ บินสวยครับบินสวย แต่ว่าเกมนี้ผมโดนแล้ววะมงมาเอ้ยได้อยู่ไปโอ้โหแล้วส่งใกล้ ส่งไกลดิเพื่อน ไป เติมเกม ได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โหแล้วส่งให้ใครวะเนี่ย จะส่งให้บักโจ้ซะหน่อยส่งขึ้นหน้าอีกนะ มาแล้วไง โอ้โหอานากับยอนครับแล้ว ยังรับได้ครับ แต่ว่ายังทำได้ดีในเรื่องของเกมรับ ไป แล้วกระตุก แล้วต้นส่วนอีกแล้วเสียบอลง่ายจากว่ากลางสนามเลยแล้ว จิ้ม ได้ไป แล้วอะไรวิ่ง ไม่น่าได้ครับ แล้ว มาลูกนี้แล้วโยฮันครับ ยังไงยิงอัดแล้วซัมเมอร์ยังเซฟได้ครับ เอาว่ะ โกเราก็นะ ว่าอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้นะครับผม เปิดมาเฮ้ยได้อยู่ไป บลองเอาเรื่องครับร่างนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะใช้ได้นะ โอ้โหวิ่งช้าจังเลย เข้าไม่ได้เลย โดนไปแล้ว ยึกยักอย่างนี้โอเคยังได้อยู่ วิ่ง ไม่วิ่งเลยเฮ้ย โอ้โห จบเลยเมื่อกี้ อานายเราไม่วิ่งเลยนะไม่วิ่งทำทางนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าวิ่งทำทางเมื่อกี้นี่คือในได้ประตูแล้วแต่เมื่อกี้มันไม่วิ่งนะ โอ้โหกระตุก กระตุกอะไรวะเนี่ย เชนติ เอ้ยโอ้โหได้อยู่ ถึงโอเค ปักโจ้ไป โนโด ยกมา แล้วยิง สวยครับผมเรียบร้อยอีกหนึ่งประตู จากอาร์ไน แต่เรื่องจบสกอร์ต้องไว้ใจเขาจริงๆนะเป็นหนึ่งตัวเลยนะครับที่ในเกมนี้เนี่ยถ้ามีได้ก็ดีนะเพราะว่าจบสกอร์ดีมากๆเลยนะครับดูแบบ ยิงเหมือนจะไม่เข้าเหมือนไม่มีแรงอ่ะ <laughs> แต่ดันเข้าอ่ะ 1-0ครับขึ้นนำแล้ว แย่งสวย แทงมา ไม่มีใครขึ้นเลย เฮ้ยได้อยู่ โอ้โหโดนแล้ว สวนมาลูกนี้ อานาย สวยเวลาเข้าบอลสวยครับ แล้วเปิดติดอีก ส่งเบาคืน บักโจ้โอ้โหช้า สวย แทงขึ้นได้ปะ นั่นแหละ เวลาเราไม่พิวพอนะ นี่สวย กองหลังเราก็เอาเรื่องนะเข้าบอลดีอยู่นะครับ แทงมาลูกนี้มาติเนส ความเร็วที่มีอยู่โอ้โหไม่ไหววะ ยังเร็วไม่พอนะครับ ถ้าเร็วกว่านี้น่าจะหายนะ ดูดิ กองหลังเราก็เอาเรื่องนะทุกคนนี่พูดจริงๆนะจิ้มบอลแบบดีมากเลยครับ เปิดเข้าใน ยิงโอ้โหโดนสกัดไว้ก่อนนะ นะครับ บลองสวยครับอ้าวฟาวเฉยเลยวะ สวย ถ้ารับไม่ได้นี่เลิกคุยอะ <laughs> เลิกคุยนะเมื่อกี้นะถ้าจังหวะเมื่อกี้ ปล่อยเข้าได้เลิกคุยนะ บักโจวิ่งไปแล้วทันเปล่าได้อยู่ สวยครับ โล่งสวยเวลา ยิง เมื่อกี้ตัดเข้าในดีกว่าวะ จบเกมครับผม เกมนี้ชนะไป 1-0 นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกันแล้วกันนะว่าทีมนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรียบร้อยครับผมนี่ก็คือทีมอินเตอร์มิลานของเรานะครับหลังจากที่ไปเล่นมาก็ถือว่า ใช้ได้นะใช้ได้เลยค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะทั้งเกมรุกเกมรับเลยนะครับเกมรับเนี่ยคือทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยมากกว่าที่คิดไว้ด้วยซ้ำนะครับผมเราลงบองเงี้ยแล้วก็บาสโตนี่เงี้ย เล่นได้ดีกว่าที่คิดว่ะอันนี้แปลกใจครับตกใจด้วยแล้วก็เกมรุกของเราก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าติดอย่างเดียวคือไม่ค่อยหาช่องทำทางอะไรสักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ใช้ได้ครับใช้ได้ ก็นั่นแหละครับก็ประมาณนี้สำหรับทีมนี้นะครับผมก็ใครที่อยากจะทำทีมอินเตอร์มิลานก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time goodbye ครับ